ช้างน้อยมีนิสัยใจร้อนไม่ชอบรออะไรนานๆที่โรงเรียนเพื่อนๆไม่ชอบช้างน้อย ช้างน้อยมักแซงคิวเพื่อนๆไม่ยอมต่อแถวเหมือนคนอื่นๆช้างน้อยอยากกินไอศครีมแต่มีคนต่อแถวยาวเหยียดเลย ช้างน้อยเลยแซงคิวเพื่อนของเธอ หมีได้พูดขึ้นว่า เธออย่าแซงคิวเราสิเห็นไหมคนอื่นเข้าแถวต่อกันอยู่ กระต่ายพูดขึ้นว่าใช่ใช่ทำไมไม่ไปต่อแถวนะ ช้างน้อยไม่สนใจคำพูดเพื่อนของเธอ ช้างน้อยกลัวไอศครีมหมดก่อนเลยไม่ขยับไปต่อแถวและได้รับไอศครีมไปกิน อ้ำอ้ำอร่อยจังเลย ช้างน้อยพูดขึ้น ช้างน้อยอยากจะเข้าห้องน้ำแต่มีคนรออยู่เยอะแยะเลย ช้างน้อยใช้วิธีแซงคิวเพื่อนๆของเธอเหมือนเดิม หมีพูดขึ้นว่า นี่เธอแซงคิวเราอีกแล้วนะ เห็นไหมคนอื่นเขาต่อแถวกันอยู่ กระต่ายเห็นอย่างนั้นก็พูดขึ้นว่า ใช่ใช่คนอื่นเขารีบจะเข้าห้องน้ำเหมือนกันนะ ช้างน้อยปวดฉี่มากแต่ช้างน้อยก็ไม่สนใจคำพูดเพื่อนของเธอ เลยแย่งเข้าห้องน้ำก่อน เฮ้อ โล่งท้องจังเลย ช้างน้อยพูดขึ้น ช้างน้อยอยากจะอ่านหนังสือเลยไปห้องสมุดและได้เห็นเพื่อนของเธอยืนอ่านหนังสือเต็มไปหมดเลย ช้างน้อยเห็นหนังสือที่เธออยากจะอ่านช้างน้อยได้ไปหยิบจากเพื่อนของเธอที่กำลังอ่านอยู่ หมีพูดขึ้นว่า นี่เธอ เราอ่านหนังสือเล่มนี้ก่อนนะรอให้เราอ่านให้จบก่อนสิ กระต่ายพูดขึ้นใช่ใช่ฉันจองหนังสือเล่มนี้ก่อนรออ่านหลังจากฉันนะ ช้างน้อยไม่สนใจเลยดึงหนังสือจากมือเพื่อนของเธอและแอบไปอ่านที่มุมห้องกลัวมีใครจะมาแย่งหนังสือนี้ไป อือหือ เรื่องนี้สนุกจัง ช้างน้อยพูดขึ้น ช้างน้อยจะขึ้นรถโรงเรียนกลับบ้านแต่มีเพื่อนของเธอต่อแถวอยู่หลายแถวช้างน้อยเลยใช้วิธีแซงคิวเหมือนเดิมเพราะกลัวไม่มีที่นั่งสบายๆให้ช้างน้อยได้นั่งชมวิว และช้างน้อยใจร้อนเลยวิ่งแซงคิวเพื่อนๆของเธอ ช้างน้อยได้สะดุดก้อนหินและล้มไป โอ๊ยโอ๊ย เจ็บจังเลย ช้างน้อยพูดขึ้น หมีซึ่งเป็นเพื่อนของช้างน้อยได้เห็นจึงยื่นมือมาช่วยพยุงช้างน้อยและได้บอกว่า เป็นอะไรมากไหม การที่เธออยากทำอะไรให้แล้วอยากได้เร็วๆไม่ใช่เรื่องไม่ดีแต่เธอต้องรู้จักอดทนรอคอยบ้างรวมถึงต้องเคารพกฎระเบียบวินัย อย่าทำให้ตัวเองและคนอื่นเดือดร้อน หมีพูดขึ้น ขอบใจนะฉันไม่เป็นไร ช้างน้อยได้พยักหน้าและขอบคุณเพื่อนของเธอ และได้ถึงคิวช้างน้อยขึ้นรถ ช้างน้อยได้เห็นที่นั่งที่เธออยากได้ริมหน้าต่าง มีเพื่อนของเธอนั่งอยู่แล้ว เขารู้สึกเศร้าแต่ยอมรับว่าเขามาช้าเอง เลยได้นั่งข้างๆเพื่อนของเธอ หมีได้เห็นช้างน้อยซึมๆเลยทักไปว่า เป็นอะไรหรือเปล่า ยังเจ็บขาอยู่อีกหรือ หมีพูดขึ้น เปล่าเปล่า ฉันแค่อยากอยู่ริมหน้าต่าง ช้างน้อยตอบกลับ งั้นสลับที่กันไหม หมีพูดขึ้น ช้างน้อยดีใจและได้ตอบกลับไปว่า เอาสิ ฉันอยากนั่งตรงนี้มากๆเลย พอมาวันจันทร์ช้างน้อยจะขึ้นรถไปโรงเรียน ช้างน้อยได้เห็นเพื่อนๆของเธอต่อแถวขึ้นรถกัน ช้างน้อยได้ไปต่อแถวเหมือนเพื่อนๆของเธอ ช้างน้อยได้อดทนรอตามที่หมีเพื่อนของเธอเคยบอก ให้อดทนรอคอยและเคารพกฎระเบียบวินัย ช้างน้อยยอมเข้าแถวเหมือนเพื่อนๆของเธอ ไม่แซงคิวเพื่อนๆคนอื่น เพื่อนๆของเธอต่างกันชื่นชมช้างน้อย และเพื่อนๆก็ชอบมาเล่นกับช้างน้อยมากขึ้นด้วย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การรู้จักอดทนรอคอยและการเคารพกฎระเบียบ จะทำให้ตัวเรามีคุณค่าและมีเกียรติอยู่อย่างเสมอ